สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด็ดนะครับสำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเลข ดับสิบล่างสูตรที่สองนะครับผม สิบล่างสูตรที่สองเราจะใช้นะครับผมสิบล่างบวกห้าคงที่นะครับผม นะครับสูตรของเรานะครับผมสิบล่างบวกห้าคงที่นะครับสถิติตั้งต้นนะครับสิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับ สิบล่างนะครับผมแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับผมสิบล่างบวกห้าคงที่นะครับผม ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับผมได้ศูนย์เป็นเลขดับออกเก้าสองหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับหนึ่งสิงหานะครับสิบหกสิงหานะครับเก้า ห้า สิบสี่นะครับเก้าบวกห้าคงที่และได้สิบสี่นะครับผม ก็ ออกแปดแปดหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาครับ หนึ่งกันยานะครับผมแปดห้านะครับผมแปดห้า สิบสามนะครับผมได้สามเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกเก้าแปดนะครับผมเก้าแปดก็ได้หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสามนะครับผมสามดับสามไม่มานะครับ สิบหกกันยาครับผมเก้าห้านะครับสิบสี่นะครับเก้าห้า สิบสี่นะครับก็ได้สี่เป็นเลขดับออกห้าเจ็ดนะครับหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาครับผม ก็หนึ่งตุลานะครับผมห้าบวกห้านะครับบวกห้าของที่ก็ได้เป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับผมก็ออกห้าเก้าหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาครับ สิบหกตุลาครับผมห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับออกสามแปดนะครับหลักสิบเป็นเลขสาม เลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาครับผม หนึ่งพฤศจิกนะครับผมสาม ห้าเป็นแปดนะครับผมได้แปดเป็นเลขดับออกสี่ศูนย์หลักสิบเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาครับผม สิบหกพฤศจิกนะครับสี่ ห้าเป็นเก้านะครับผมสี่ ห้าเป็นเก้าก็ได้เก้าเป็นเลขดับออกสี่หกนะครับผมหลักสิบเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาครับผม หนึ่งธันวานะครับ หนึ่งธันวานะครับสี่ ห้านะครับเป็นเก้านะครับได้เก้าเป็นเลขดับออกแปดสี่หลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาครับ แล้วก็สิบหกธันวานะครับแปด ห้าเป็นสิบสามได้สามเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกเจ็ดศูนย์นะครับหลักสิบเป็นเลขเจ็ดนะครับผมเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผม มาดูสามสิบธันวาหกสามนะครับเจ็ด ห้าเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับผมเจ็ดบวกห้าคงที่นะครับผมได้สิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับเลขสิบ อ่าหลักหลักสิบล่างนะครับเลขดับนะครับสูตรที่สองก็ได้เป็นเลขสองนะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมให้กำลังใจกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ